การที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายให้หยุดยิงและกลับมาเจรจากัน อาจารย์มองอย่างไรคะ จะคลี่คลายจะดีขึ้นหรือว่าจะซับซ้อนมากขึ้น
แน่นอนนะครับเขาคิดว่าเขาเป็นตำรวจโลกนะครับเขาคิดว่าเขาเป็นผู้นำโลกเขาคิดว่าเขาเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับแล้วก็คิดว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่ที่ช่วยไกล่เกลี่ย หลายฝ่ายก็ไม่ค่อยพอใจนะครับเหมือนกับว่าจะมาสั่งให้เราหยุดทั้งๆที่เราไม่ได้เปิดศึกหรือว่าก่อสงครามก่อนแล้วก็ดูเหมือนกับว่าฝั่งฝ่ายเขาก็ได้ประโยชน์นะครับก็คุยกับทางฝั่งกัมพูชาก่อนด้วยคุณมาแน่เนี่ยแหละครับไปล็อบบี้ไปคุยนะครับไปเปิดทางให้ทางทรัมป์เข้ามาช่วยเหลือตัวเองรู้กันอยู่แล้วว่าเงื่อนไขความมั่นคงเนี่ยโดนผูกเข้าไปแน่ของเราเนี่ยสุ่มเสี่ยงครับแล้วก็เงื่อนไขการเจรจาภาษีก็ซับซ้อนขึ้นแต่ตอนนี้เป็นโอกาสแล้วนะครับก็ก็จะต้องบอกว่าเราก็อยากจะให้ช่วยพิจารณาดูข้อเสนอของเราอย่างเร่งด่วนที่เราได้ส่งไปหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ช่วยลดภาษีให้เราเลยในช่วงนี้ก่อนคนไทยจะได้มีกำลังใจคนไทยจะได้บอกว่าการแทรกแซงของสหรัฐเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์นะครับกับเราด้วยอย่างเป็นรูปธรรม
ที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายให้หยุดยิงและกลับมาเจรจากัน ท่านบอกว่าท่านหวังว่าจะทำให้เหตุการณ์ที่ซับซ้อนคลี่คลายขึ้นนะคะ อาจารย์มองอย่างไรคะ จะคลี่คลายจะดีขึ้นหรือว่าจะซับซ้อนมากขึ้น
ก็ต้องขอบคุณท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่ทำให้เหตุการณ์ที่ซับซ้อนอยู่แล้วซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่คาดเดาไว้อยู่แล้วนะครับคาดการณ์ไว้อยู่แล้ว แม้ว่าการประชุม คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติไม่ได้มีมติอะไรออกมาที่ชัดเจนแต่ก็เป็นไปตามแนวทางเดิมที่เราคาดการณ์ไว้อยู่แล้วรวมทั้งมี ข้อมูลในการประชุมอยู่แล้วนะครับว่าทั้งสหรัฐทั้งอังกฤษทั้งสหภาพยุโรปและอีกหลายประเทศเนี่ยก็สนใจที่จะเข้ามา ไกล่เกลี่ยให้เรานะครับเป็นตัวกลางให้เราในวงเล็บของไทยก็คือว่าก็คงอยากจะแทรกแซงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อเขา ซึ่งมีน้ำหนักมากนะครับแล้วก็เอาเงื่อนไขในการเจรจาภาษีของทั้งเราและกัมพูชาไปผูกด้วยนะครับจะให้เรายุติการรบ ในขณะนี้ เราก็จะต้องดูว่ามันสอดคล้องกับ ผลประโยชน์แห่งชาติของเราหรือไม่นะครับถ้าถ้าสอดคล้องเราก็สามารถที่จะนะครับเจรจาได้ซึ่งเราก็ได้วางเงื่อนไขไว้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ก็คือว่าจริงๆโดยหลักการเนี่ยทั้งไทยทั้งกัมพูชาก็จะต้องตกลงหยุดยิงชั่วคราวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าได้พูดคุยกับทางอาเซียนประธานอาเซียนเมื่อสองวันก่อนนะครับแต่ว่าไทยเนี่ยมีเงื่อนไขชัดเจนว่ากัมพูชาจะต้องกลับเข้ามาอยู่ในนะครับกรอบของทวิภาคี ที่จริงคุณกีตาร์กับผมเนี่ย คงอยากจะเรียกร้องความเสียหายด้วยนะครับให้กับครอบครัวของคนที่สูญเสียให้กับประเทศของเรานะครับแต่เดี๋ยวเอาไว้อีกขั้นตอนหนึ่งก็ได้แต่ว่า ทางการไทยรักษาการผู้นำของเราก็ยื่นเงื่อนไขไปเพิ่มเติมว่าเราอยากจะให้กัมพูชากลับเข้ามาอยู่ในกรอบของการพูดคุยทวิภาคีนะครับก็ถ้าแล้วก็บอกให้ทางสหรัฐเนี่ยช่วยไป ประสานงานต่อนะครับกับทางกัมพูชาให้กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ กัมพูชาเนี่ยสนิทกับทางสหรัฐ เข้าใจว่าคณะทำงานของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยที่เป็นฝ่ายทหารเป็นฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับทางนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตนะครับเพราะว่า หลายคนก็คงเรียนจบที่เดียวกัน นะครับจริงๆ เพื่อนผมกับนายฮุนมาเนตเนี่ยที่จบจากโรงเรียนทหารด้วยกันเนี่ยก็อยู่ในไลน์กลุ่มเดียวกันนะครับเขาก็สื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานะครับก็มีความคุ้นเคยกัน บางคนบอกว่าฮุนมาเนตเนี่ยแหละครับไป ล็อบบี้ไปคุย นะครับไปเปิดทางให้ทางทรัมป์เข้ามาช่วยเหลือตัวเองก็ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ไม่ว่ากันก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าของเราเนี่ยสุ่มเสี่ยงครับแล้วก็เงื่อนไข เรื่องของการเจรจาภาษีก็ซับซ้อนขึ้นอย่างที่ เมื่อกี้ได้เรียนคุณกีตาร์กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับว่ากลายเป็นมีเงื่อนไขผูกแต่ก็รู้รู้กันอยู่แล้วว่าเงื่อนไขความมั่นคงเนี่ย โดนผูกเข้าไปแน่แล้วผูกเข้าไปแล้วในหลายประเทศเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวนะครับรองรับความซับซ้อนแล้วก็พลิกให้เป็นโอกาสนะครับก็คือว่า ก็ให้สหรัฐเนี่ยช่วยพิจารณาดู เรื่องอัตราภาษีด้วยนะครับตอนนี้เราได้สายตรงจากสหรัฐแล้วนะครับก็อยากจะคุยเรื่องภาษีเลยเพราะว่าแนวโน้ม เรื่องภาษีไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญหลายคน ก่อนที่คุณทรัมป์จะสนใจเรื่องสงครามไทยกัมพูชาเนี่ยก็คิดแล้วว่าตัวเลขไม่น่าจะลงมาเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหากับไทยแต่ตอนนี้เป็นโอกาสแล้วนะครับก็ก็จะต้องบอกว่าเราก็อยากจะให้ช่วยพิจารณาดูข้อเสนอของเราอย่างเร่งด่วนที่เราได้ส่งไปหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ช่วยลดภาษีให้เราเลยในช่วงนี้ก่อนคนไทยจะได้มีกำลังใจคนไทยจะได้บอกว่าการแทรกแซงของสหรัฐเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์นะครับกับเราด้วยอย่างเป็นรูปธรรมไอ้เรื่องหยุดยิงเราเราเราต้องหยุดยิงอยู่แล้วนะครับแต่เรากำลังจะสถาปนา แนว ความมั่นคงปลอดภัยเราต้องการจัดพื้นที่ใหม่เราต้องการเอาหมู่บ้านเอาสิ่งรกรุงรังที่กัมพูชาลุกเข้ามาล้ำอธิปไตยเราออกไปเราต้องการที่จะกวาดทุ่นระเบิดนะครับเราต้องการทำอีกหลายอย่างในช่วงนี้จะไม่ให้เราทำมันก็จะกระทบกับความปลอดภัยของประชาชนก็พูดไปตรงๆแบบนี้ครับก็ก็คงจะคุยกันได้แต่ว่าใช่ครับต้องต้องดูทีท่าเขาให้ดีครับแล้วก็เรื่องเหล่านี้หลายฝ่ายก็ไม่ค่อยพอใจนะครับเหมือนกับว่าจะมาสั่งให้เราหยุดรบนะครับทั้งๆที่เราไม่ได้เปิดศึกหรือว่าก่อสงครามก่อนแล้วก็ดูเหมือนกับว่าฝั่งฝ่ายเขาก็ได้ประโยชน์นะครับก็คุยกับทางฝั่งกัมพูชาก่อนด้วยนะครับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะ แล้วการที่คุณทรัมป์เองเข้ามาสนใจเข้ามาแทรกแซงเข้ามา พยายามที่จะไกล่เกลี่ยเรื่องนี้นะคะ อาจารย์ปณิธานมองฝั่งของสหรัฐนะคะ เจตนาวัตถุประสงค์ของเขาคืออะไรคะ
แน่นอนนะครับเขา คิดว่าเขาเป็นตำรวจโลกนะครับเขาคิดว่าเขาเป็นผู้นำโลกเขาคิดว่าเขาเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่ง เขาคิดว่า ผลประโยชน์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งบางส่วนก็จริงนะครับ มันกระทบ กับผลประโยชน์ของเขา นะครับมันกระทบกับจุดยืนของเขานะครับมันกระทบกับ ความปลอดภัยของคนของเขาในเอเชียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในไทยในกัมพูชาซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับแล้วก็คิดว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่ที่ช่วยไกล่เกลี่ยก็อาเซียนก็ทำทำไมก็จะไม่ทำนะครับก็มีศักยภาพมากกว่าอาเซียนด้วยซ้ำก็คิดอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ที่ถูกต้องบ้างนะครับอาจจะไม่ถูกใจบ้างนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่เขา อยากจะทำอยู่แล้วบางคนบอกว่าอยากจะรับรางวัลสันติภาพก็ได้นะครับสันติภาพก็ดีนะครับอยากได้รางวัลก็คุณกีตาร์ก็ให้เขาไปก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าเรื่องเหล่านี้มันต้องดูเรื่องผลประโยชน์อย่าไปตกลงอะไรกัน ให้มันผูกมัดเรานะครับถามทหารหรือยังนะครับถามประชาชนหรือยังทหารก็กำลัง อยู่ที่นะครับสมรภูมิสุ่มเสี่ยงมากแต่ก็เข้าใจได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงนี่นี่ประเด็นหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงในการบังคับจริงเนี่ยก็อาจจะได้ไม่หมดนะครับที่เห็นว่าไม่หมดเพราะสอง ประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งก็คือว่า ระหว่างฝ่ายนโยบายกับฝ่ายปฏิบัติบางทีฝ่ายปฏิบัติเขาก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับไม่สามารถสั่งให้เขาหันหลังกลับได้เลยนะครับเขาก็จะต้องวางระบบไว้นะครับแล้วก็ช่วงชิงความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ นะครับแล้วก็ต้องปล่อยให้การปฏิบัติการทางการทหารมาเรียบร้อยกว่านี้นะครับแต่ก็เร่งรัดได้นะครับแต่ประเด็นที่สองคือใครจะเป็นคนบังคับกติกาหยุดยิง นะครับถ้าไม่มีมันก็จะละเมิดกันง่ายเราก็เห็นมาแล้วในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับหลายชาตินะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคิดกันไปเพิ่มนะครับว่าถ้าเรารับข้อตกลงหยุดยิงนะครับเราก็จะต้องมีกลไกที่จะบังคับให้มันได้ผลดีกับเราครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์ปณิธานมองสิ่งที่เป็น ข้อดีหรือข้อเสียที่คุณทรัมป์เข้ามาแทรกแซงเข้ามามีบทบาทในครั้งนี้นะคะ ต้องการให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง แต่ยกเรื่องของภาษีมาเป็นข้อตกลงในการเจรจานะคะ เรา มีผลบวกผลลบอะไรจากการเข้ามาของอเมริกาคะ
ครับเอ่อข้อดีก็มีนะครับเพราะว่าเอ่อก็สอดคล้องกับเอ่อ เรื่องของผลประโยชน์ของเราว่าเรา ก็อยากจะหยุดยิงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าเงื่อนไขเรานะครับแล้วก็สอดคล้องกันอยู่แล้วกับแม้แต่กัมพูชาว่าที่สุดแล้วก็ต้องหยุดยิงที่สุดแล้วก็ต้องเจรจา มีมหาอำนาจมาช่วยก็ดูดีเหมือนกันถ้าคิดในแง่ดีนะครับ กับแต่ว่า ข้อเสียคือว่ามันก็จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของเราทั้งหมด นะครับขณะนี้ สหรัฐก็วางเงื่อนไขว่าถ้าไม่ยิงถ้าไม่หยุดยิงนะครับก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของการเจรจาทางการค้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับก็ก็เป็นเรื่องซึ่งต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับ ว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไงจริงๆมันมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับที่อาจจะไม่ได้เปิดเผย ว่าสหรัฐคุยอะไรกับทั้งสองประเทศในแง่ของเงื่อนไขเฉพาะนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยแต่ก็ควรจะเปิดเผยให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า นอกจากคนสนใจแล้วมันกระทบกับผลประโยชน์ของประเทศชาติด้วยนะครับมันไม่สามารถตัดสินใจแบบนี้โดยไม่มีระบบได้นะครับการ ข้ามระบบหลายครั้ง มันก็ทำให้เกิดปัญหานะครับมันต้องกลับไปตกลงกันเรื่องเงื่อนไขเรื่องหลักการที่สภาความมั่นคงมันต้องฟังเสียงประชาชนนะครับจะต้องเข้าใจสื่อสารกับประชาชนให้ดีนะครับดูเหมือนกับว่าจะมีช่องว่างอยู่เยอะก็ต้องกลับมาทำกันบ้านก่อนแล้วก็ระหว่างนี้ที่สหรัฐ ถูกร้องขอให้ไปช่วย คุยกับกัมพูชาให้อยู่ในกรอบให้กลับไปอยู่ในกรอบทวิภาคีเนี่ยให้ชัดๆว่าจะกลับมาคุย เจ พี ซี อาร์ บี ซี เมื่อไหร่เอาวันนี้พรุ่งนี้เลยไหมนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็ที่เราต้องการครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะ ล่าสุดที่มีการรายงานนะคะ แม้ว่าทางกัมพูชาผู้นำเขาจะรับปากเรื่องการหยุดยิงทันทีไม่มีเงื่อนไขกับทางฝั่งท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย แต่ว่าเราก็ได้ยินว่ามีการโจมตี ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ยังมีการโจมตีกันอยู่เลยนะคะ อาจารย์มองว่านี่คือเป็นการละเมิดข้อตกลงที่รับปากนะคะ หรือว่าการรบในหน้าพื้นที่ตอนนี้ทั้งที่จริงๆแล้วมีการไกล่เกลี่ยให้หยุดยิงกันแล้วเนี่ย เอ่อ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เออวันนี้อาจจะเช้าไปนะครับคุณกีตาร์พูดวนๆไอ้คำถามที่ผมตอบไปแล้วนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นก็คือว่ามันคงไม่สามารถหยุดรถไฟที่วิ่งเข้าหากันได้ง่ายๆนะครับในพื้นที่ก็ต้องปฏิบัติการไปทหารก็ต้องปกป้องรักษาดินแดนอธิปไตยปกป้องชีวิตตัวเองดูแลประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ง่ายคุณกีตาร์ครับ ต่อให้สั่งอย่างชัดเจนมันก็ต้องค่อยๆถอนกำลังค่อยๆวางกำลังค่อยๆเจรจากับอีกฝ่ายว่ากำลังจะกลับหลังหันคุณอย่าเพิ่งยิงอันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่าใช่ครับว่าคนไทยใจร้อนนะครับคนกัมพูชาใจร้อนประชาชนใจร้อนคุณกีตาร์กับผมก็ใจร้อนว่าหยุดยิงตั้งแต่เมื่อวานดีที่สุดมันจะได้ไม่มีคนตายแต่ว่ามันทำไม่ได้หรอกครับมันมันจะต้องอ่ามีระบบ นะครับระบบพวกนี้บางทีก็อาจจะยากที่จะเข้าใจนะครับอพอมี ข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็ต้องนะครับส่งเข้าให้ให้ได้รับการอนุมัติจากระบบจากสภาความมั่นคงจากสภาของประเทศตัวเองให้ชัดเจนนะครับจากประชาชนแล้วพอลงไปยังฝ่ายปฏิบัติการต่างๆเขาก็จะต้องสื่อสารกับทางกัมพูชาว่าของคุณมีข้อตกลงหรือยังแล้วจะหยุดยิงเมื่อไหร่แล้วระหว่างหยุดยิงเนี่ยจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดยังไงจะถอนกำลังยังไงไม่ใช่ถอนแล้วเขาเข้ามายึดอีกก็ต้องยิงกันอีกนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วใครจะมาดูแลว่าระหว่างถอนคุณไม่เข้ามายึดมันหลายเรื่องครับคุณกีตาร์ครับมันมันไม่ใช่ว่าจะหยุดยิงได้ง่ายๆนะครับแล้วระหว่างนี้ก็ต้องอพยพคนยังไงให้ปลอดภัยนะครับถ้าเราถอนกำลังมาก็ต้องอพยพคนอีกนะครับจะอพยพตรงไหนยังไงนะครับเรื่องเหล่านี้เขาก็ต้องยืนยันมาด้วยนะครับกว่าจะสื่อสารกันได้ก็ต้องมีการป้องกันตนเองไปก่อนอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ แล้วในมิติเรื่องของ การชั่งน้ำหนักนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกว่าเราจะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะ เรื่องของความมั่นคง เรื่องอธิปไตยนะคะ แล้วก็เรื่องที่เป็นมิติเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะ น้ำหนักณขณะนี้เนี่ยเราควรจะวางอย่างไร
ครับ เอ่ออันนี้ก็ยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าการชั่งน้ำหนักเนี่ยใช้สูตรอะไร นะครับ ของทางฝ่ายผู้บริหารก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะจะบอกเรานะครับ เอ่อแล้วก็ที่สำคัญคือการประกอบทีมของฝ่ายเศรษฐกิจกับฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายทหารที่กำลังต้องปกป้องอธิปไตยเนี่ยนะครับยังไม่ได้ทำแบบ ลักษณะที่เป็นระบบเลยครับตั้งแต่แรกถ้าทำไว้ก่อนตั้งแต่แรกเอาประเด็นความมั่นคงมาผูกกับประเด็นเศรษฐกิจประเด็นภาษีป่านี้ก็จะง่ายนะครับตอนนี้จะยากขึ้นไปอีกซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับที่บอกว่าต้องขอบคุณประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเพราะเราจะต้องผูก ระบบของเราไว้เพราะว่าต้องชั่งน้ำหนักว่าในพื้นที่เนี่ยเราได้เปรียบหรือยัง เรา จัดการกับสิ่งที่เป็นอันตรายกับประชาชนได้หรือยัง เราไปควบคุมบริเวณปราสาทได้หรือยัง นะครับเราไปจัดการกับชุมชนต่างๆได้หรือยังเขาถอนกำลังออกไปหรือยังแล้วเอาข้อมูลเหล่านี้มาประกอบกับทีมเศรษฐกิจว่าได้เปรียบแล้วทีมได้เปรียบขนาดไหนหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ แล้วทีมเศรษฐกิจจะไปเจรจาให้ลดภาษีลงมาจากสามสิบหกเป็นยี่สิบหกเป็นยี่สิบเป็นสิบได้ยังไงนะครับเรื่องเหล่านี้กว่าจะประกอบทีมกว่าจะลดน้ำหนักชั่งน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักมันใช้เวลาและถ้าไม่ได้ทำมาก่อนก็ยิ่งใช้เวลานะครับแล้วก็ยิ่งซับซ้อนแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องทำแบบนั้นแล้ว นะครับเหมือนกับที่คุณกีตาร์กับผมคุยกันมาตั้งนาน นานเป็นเดือนเลยครับว่า สองทีม นะครับทีมความมั่นคงกับทีมเศรษฐกิจจะต้องประกอบกันต้องผูกกันในเรื่องภาษียังไงมันก็ผูกกันอยู่แล้วในหลายประเทศณวันนั้นมาถึงแล้ววันนี้มาถึงแล้วเมื่อวานด้วยซ้ำ นะครับมันก็จะช้าไปอีกนะครับแต่แต่ว่าถ้าไม่ช้ารีบ
ค่ะ
คุณหันพันแล่นให้คำตอบเข้าไปเลยก็เสียเปรียบนะครับอันนี้ก็ต้องระวังครับต้องต้องระวังให้รอบคอบด้วยครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศบางประเทศที่รู้จักเราก็อย่างนี้ครับก็ฉวยโอกาสนะครับชิงความได้เปรียบในเรื่องความเร็วหรือสปีดเพราะรู้ว่าเรางุ่มง่ามชักช้าตรงนี้นะครับแต่ว่าเราก็แม่นยำนะครับถึงเราช้าเราก็แม่นแต่แต่ว่าตอนนี้เราต้องเอาความแม่นด้วยความเร็วด้วยครับ